เมื่อชายคนหนึ่งต้องมารับรู้ว่าพ่อแม่ของเขาไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริง แถมยังถูกใครบางคนไล่ล่าอีก เขาจึงจะต้องหาวิธีเพื่อเอาตัวรอด โดยที่ไม่สามารถไว้ใจใครได้สักคน เรื่องราวของเขาจะจบลงยังไงกัน กับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่าพลิกโลกล่าสุดนรก ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง int inc ไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าผมมีคลิปใหม่ที่อาจจะถูกใจคุณ ชายคนหนึ่งได้นอนอยู่ตรงสนามหญ้า แล้วก็มีเพื่อนสาวที่เป็นเจ้าของบ้านมาปลุกให้ตื่น เพราะว่าพ่อแม่ของเธอกำลังจะมาถึง ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่านาธาน เขาได้เมาอย่างหนักในงานปาร์ตี้เมื่อคืน พอตื่นขึ้นก็โทรเรียกพ่อให้มารับ พ่อของนาธานนั้นเป็นคนที่เข้มงวดมาก พอมาถึงที่บ้านก็บังคับให้นาธานซ้อมมวยกับเขา ทั้งคู่ได้ฝึกกันเหมือนกับจะฆ่ากัน ทำให้แม่ต้องมาแยกทั้งสองคนออกไป หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปถึงตอนเย็น นาธานได้เห็นคาเรนเพื่อนสาวของเขาที่กำลังทะเลาะกับแฟนอยู่ ดูเหมือนว่าคาเรนจะเลิกกับแฟนของเธอแล้ว ซึ่งคาเรนเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านของนาธาน และทั้งคู่ก็เรียนในห้องเดียวกัน แถมนาธานเนี่ยก็ยังแอบชอบเธอมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่าเขาก็ไม่กล้าบอกเธอ ในวันต่อมา นาธานก็ได้ไปปรึกษาหมอส่วนตัวของเขา เพราะว่าเขามักจะฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกฆ่าตาย โดยที่ไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แล้วก็ได้ตัดภาพมาที่ห้องเรียน ในวันนี้อาจารย์จะสั่งให้ทุกคนทำรายงาน แต่จะให้ทำกันเป็นคู่ โดยที่อาจารย์จะเป็นคนเลือกให้ ซึ่งนาธานก็บังเอิญได้คู่กับคาเรน พอเลิกเรียน คาเรนก็มาหานาธานที่บ้าน แล้วทั้งคู่ก็ทำรายงานด้วยกัน ซึ่งงานที่ทั้งคู่จะทำเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กที่เคยหายตัวไป พอทั้งคู่หาข้อมูลกันอยู่สักพัก คาเรนก็ไปเจอกับเว็บหนึ่งที่จะช่วยจำลองหน้าตาของเด็กที่เคยหายตัวไป ว่าถ้าพวกเขาโตขึ้นแล้ว หน้าตาจะเป็นยังไง แล้วอีธานก็ไปเจอกับเด็กคนหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนกับเขา ในทันใดนั้นคาเรนก็ต้องกลับบ้านไปก่อน เพราะว่าลุงของเขาได้มาแวะหา ส่วนอีธานก็ลองเอารูปของเด็กคนนั้นไปใส่ในเว็บไซต์ที่จะจำลองหน้าตอนโตให้ และก็ปรากฏว่าหน้ามันออกมาเหมือนกับเขามาก อย่างกับคนเดียวกัน แถมเสื้อที่เด็กคนนั้นใส่ก็เหมือนกับเสื้อในตอนเด็กของเขาอีกด้วย ทำให้นาธานเริ่มสงสัยแล้วว่าพ่อแม่ของเขาในตอนนี้เป็นใครกันแน่ นาธานเลยไปหาคาเรนที่บ้านแล้วก็บอกเรื่องนี้ให้กับเธอ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ติดต่อไปหาผู้ดูแลเว็บไซต์นี้ พอคุยไปคุยมาผู้ดูแลเว็บไซต์ก็จะขอที่อยู่ของเขา ทำให้ทั้งคู่เริ่มสงสัยว่าจะขอที่อยู่ไปทำไม ในทันใดนั้นนาธานก็ได้เห็นไฟจากกล้องที่จู่ๆก็เปิดขึ้นมาทั้งๆที่เขาไม่ได้เปิด เขาก็เลยรีบปิดคอมไป ซึ่งผู้ดูแลเว็บไซต์นั้นเป็นชายคนหนึ่งที่กำลังแอบจับภาพ แล้วก็บันทึกเสียงของนาธานเอาไว้เพื่อส่งไปให้ใครบางคน แล้วในวันต่อมานาธานก็ตัดสินใจถามเรื่องนี้กับแม่ พอแม่เห็นว่านาธานรู้แล้วก็คิดที่จะบอกความจริง แต่ว่าเธอจะไปเรียกพ่อมาอธิบายด้วย ในระหว่างนั้นนาธานก็โทรไปหาคาเรนแล้วบอกว่าเรื่องที่เด็กคนนั้นคือเขามันเป็นความจริง คาเรนเลยบอกว่าเดี๋ยวจะมาหาที่บ้าน ส่วนแม่ที่กำลังจะไปตามพ่อ จู่ๆก็มีชายสองคนบุกเข้ามา แม่ได้สู้กับชายสองคนนั้น แต่ว่าเธอก็พลาดท่าโดนยิง ส่วนนาธานที่เห็นแม่ถูกฆ่าตาย เขาก็กลับขึ้นไปที่ห้องแล้วหนีลงมาทางหน้าต่าง พ่อที่ได้ยินเสียงก็เข้ามาแล้วสู้กับชายสองคนนั้น จนเอาชนะไปได้คนหนึ่ง แล้วนาธานก็มาเจอกับพ่อ พ่อบอกให้นาธานรีบหนีไป แล้วเขาก็ถูกชายอีกคนยิงจนตาย ในระหว่างที่นาธานกำลังจะหนี เขาก็นึกขึ้นได้ว่าคาเรนจะมาหาที่บ้าน เลยกลับไปหาเธอ พอไปถึงก็เห็นคาเรนที่กำลังโดนจับตัวอยู่ นาธานเลยเข้าไปช่วยแล้วจัดการกับชายคนนั้นลงได้ ก่อนที่นาธานจะฆ่าชายคนนั้น เขาก็บอกว่ามีระเบิดอยู่ข้างในบ้าน นาธานเลยรีบพาคาเรนหนีออกมา ก่อนที่บ้านจะระเบิด จากเหตุการณ์นั้นทำให้คาเรนได้รับบาดเจ็บ อีธานเลยพาเธอไปส่งที่โรงพยาบาล พอไปถึงเขาก็โทรหาตำรวจว่าพ่อแม่ของเขาถูกฆ่าตาย แต่คนที่อีธานกำลังคุยด้วยกลับเป็นเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ แถมยังรู้ชื่อของเขาอีกต่างหาก เจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะส่งคนไปช่วย อย่าเพิ่งไปติดต่อกับใคร ทำให้อีธานเริ่มแปลกใจ เลยคิดจะพาคาเรนหนี แต่ในระหว่างนั้นเขาก็ได้พบกับหมอส่วนตัวของเขา หมอได้บอกว่าเธอเป็นเพื่อนกับพ่อของอีธาน ซึ่งพ่อในที่นี้ไม่ใช่พ่อที่เพิ่งจะตายไป แต่ว่าเป็นพ่อตัวจริง หมอได้พาอีธานกับคาเรนหนีไปที่รถของเธอ ซึ่งในระหว่างนั้นก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังตามหาพวกเขาอยู่ ในขณะที่หมอขับรถพาอีธานหนี เธอได้บอกว่าคนที่รู้ตัวตนที่แท้จริงของนาธานมีอยู่แค่สี่คน คือเธอ พ่อกับแม่ที่ตายไปแล้ว และเบอร์ตันคนที่เป็น ซี ไอ เอ แต่ว่าเบอร์ตันนั้นเป็นคนที่เชื่อใจไม่ได้ ตอนนี้ห้ามนาธานไว้ใจใคร แล้วเธอก็บอกที่อยู่อพาร์ตเมนต์เพื่อให้นาธานหนีไปที่นั่น ซึ่งทางข้างหน้านี้จะเป็นทางโค้ง เธอจะชะลอรถเพื่อให้ทั้งสองคนกระโดดหนีไป แล้วนาธานกับคาเรนก็พากันหนีเข้าป่า และหลบอยู่ในนั้นทั้งคืน พอเช้ารุ่งขึ้นทั้งสองก็พากันออกเดินทางเพื่อไปตามที่อยู่ที่หมอให้มา พอไปถึงที่อพาร์ตเมนต์นั้น นาธานก็พบกับของที่พ่อทิ้งไว้ให้ ในนั้นมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งที่เปิดขึ้นมาก็เจอกับตัวเลข เหมือนเป็นข้อมูลอะไรสักอย่าง และรูปถ่ายต่างๆ พร้อมกับที่อยู่เขียนเอาไว้ ดูเหมือนว่ารูปถ่ายใบนั้นจะเป็นแม่ตัวจริงของเขา ซึ่งก็คือผู้หญิงคนที่นาธานเห็นในความฝัน ในทันใดนั้นคาเรนก็เอามือถือขึ้นมาเพื่อจะโทรหาลุงของเธอ แต่คนที่รับสายกลับเป็นเบอร์ตัน เขาบอกว่าตอนนี้กำลังมีคนอื่นที่กำลังตามล่าพวกเธออยู่ แต่เมื่อนาธานรู้ว่าเป็นเบอร์ตัน เขาก็รีบตัดสายทิ้งทันที แล้วนาธานก็ใช้รถที่พ่อทิ้งไว้ให้ในอพาร์ตเมนต์ขับไปตามที่อยู่ในรูปถ่ายนั้น จนทั้งคู่ไปถึงที่สุสาน ซึ่งนั่นก็คือสุสานแม่ที่แท้จริงของนาธาน แต่ว่าที่สุสานนั้นได้มีช่อดอกไม้วางอยู่ และมันก็ยังใหม่อยู่เลย ทั้งคู่เลยพากันไปถามคนดูแล และก็ได้รู้ว่ามันถูกส่งมาจากโอมาฮันในบลาสกา ซึ่งคนที่ส่งมีชื่อว่าพีลัสมัส ทั้งสองเลยจะพากันไปที่บลัสกาโดยให้เพื่อนของนาธานปลอมแปลงบัตรให้พอนาธานกับคาเรนขึ้นไปบนรถไฟก็มีลูกน้องพวกที่ตามล่านาธานตามมาด้วย ขณะที่อยู่บนรถไฟคาเรนก็หิวข้าวเลยจะออกไปหาอะไรกินพอเธอไปเอาอาหารชายคนนั้นก็มาจับตัวเธอไปมัดไว้แล้วบุกเข้าไปจัดการกับนาธานแต่ว่านาธานก็ใช้วิชาต่อสู้ที่พ่อสอนมาจัดการกับชายคนนั้นได้พอจัดการกับชายคนนั้นเสร็จคาเรนที่แก้มัดได้ก็เข้ามาพอดีทั้งคู่เลยพากันหนีลงจากรถไฟแล้วเข้าป่าไปแต่พอออกมานอกถนนพ่อของเบอร์ตันก็พบเข้านาธานกับคาเรนจึงจะพากันหนีแต่เบอร์ตันบอกว่าเขาไม่ได้มาร้ายเขาจะมาช่วยนาธานทำให้นาธานยอมไปกับเขาแล้วเบอร์ตันก็เล่าเรื่องราวต่างๆให้นาธานได้รู้ว่าตอนที่แม่ของนาธานตายทำให้พ่อสติแตกจึงไม่สามารถเลี้ยงดูนาธานได้เบอร์ตันเลยส่งไปให้มาล่ากับเควินเลี้ยงแทนส่วนพ่อของนาธานก็ทำงานของเขาต่อซึ่งงานนั้นก็คือการทำสงครามระหว่างข้อมูลมันเป็น list รายชื่อคนที่ขายความลับของชาติและคนที่กำลังตามล่านาธานอยู่ก็คือคาสลอฟเป็นคนที่พ่อของนาธานไปขโมยข้อมูลของมันมามันเลยคิดจะจับตัวนาธานเพื่อเป็นข้อต่อรองในระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นั้นพวกของคาสลอฟก็บุกกันเข้ามานาธานเลยได้จังหวะนั้นขโมยรถของเบอร์ตันแล้วหนีไปพร้อมกับคาเลนในระหว่างที่ขับรถอยู่นั้นคาสลอฟก็โทรเข้ามาหานาธานแล้วบอกให้เอามือถือที่พ่อให้มาไปคืนให้กับเขาไม่งั้นเขาจะฆ่าทุกคนที่เกี่ยวข้องทั้งเพื่อนทั้งอาจารย์และครอบครัวของคาเลนทำให้นาธานตกลงที่จะเอาไปคืนและนัดหมายสถานที่กันแต่ว่านาธานก็ไม่คิดที่จะคืนให้แบบฟรีๆเขาได้วางแผนเอาไว้ซึ่งสถานที่ส่งของก็คือสนามเบสบอลที่มีผู้คนอยู่เต็มไปหมดแต่ก่อนที่จะส่งของพ่อของนาธานก็ได้โทรเข้ามาแล้วบอกว่าเมื่อคาสลอฟได้ของไปแล้วมันจะฆ่านาธานทิ้งพ่อได้บอกให้นาธานกลับออกไปแล้วเขาจะจัดการกับเรื่องนี้เองแต่ว่านาธานไม่ฟังแล้วก็ตัดสายพ่อทิ้งเมื่อคาสลอฟมาถึงยังสถานที่นัดหมายแล้วนาธานก็พกปืนเอาไว้กะจะยิงเขาและในทันใดนั้นคาสลอฟก็ได้บอกความจริงออกมาว่าในตอนนั้นคนที่ฆ่าแม่ของนาธานก็คือเขาเองทำให้นาธานยิ่งแค้นเข้าไปใหญ่ในขณะที่กำลังจะหยิบปืนขึ้นมายิงนั้นปืนมันก็ได้หายไปแล้วซึ่งคาสลอฟแอบขโมยออกมาตอนที่นาธานเผลอทำให้นาธานต้องรีบหนีออกไปจากตรงนั้นแล้วในระหว่างที่กำลังหลบอยู่พ่อก็ได้โทรมาอีกครั้งแล้วบอกให้ล่อคาสลอฟออกไปที่ลานจอดรถพอนาธานล่อคาสลอฟไปตามที่พ่อบอกคาสลอฟก็ได้ยกปืนขึ้นมาเพื่อจะยิงนาธานแต่ในทันใดนั้นพ่อของนาธานที่อยู่บนตึกก็ยิงมาใส่คาสลอฟก่อนจนเสียชีวิตไปแล้วพ่อของเบอร์ตันก็เข้ามาหาเพื่อจะขอโทรศัพท์ที่มีข้อมูลคืนและก่อนที่เบอร์ตันจะจากไปก็เอาโทรศัพท์ที่พ่อนาธานโทรเข้ามายื่นให้พ่อได้บอกว่าเขาไม่สมควรที่จะมาเจอหน้ากับนาธานเพราะเขาได้ทิ้งโอกาสการเป็นพ่อไปทั้งสองได้คุยกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่พ่อจะวางสายโดยที่นาธานยังไม่ทันได้เห็นหน้าของพ่อแล้วหลังจากนั้นหมอก็ได้มาหานาธานอีกครั้งและบอกว่าเธอจะรับนาธานไปอยู่ด้วยเองโดยที่จะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับนาธานแล้วหนังก็ได้จบลง